ข้อดีของการซื้อวัสดุก่อสร้างออนไลน์ในยุค New Normal วันนี้เรารวม ห้า ข้อดีของการซื้อวัสดุก่อสร้างออนไลน์มาให้คุณแล้วค่ะ หนึ่ง ช่วยลดการสัมผัสในการซื้อสินค้า จะดีกว่าไหมหากเราเลี่ยงการสัมผัสโดยการซื้อของออนไลน์ อีกทั้งยังง่าย สะดวก ปลอดภัยจากโควิดด้วย สอง ลดความแออัดระหว่างซื้อสินค้า ทำให้ลดความแออัดลง และสร้างระยะห่างทางสังคมได้อีกด้วย สาม สะดวกรวดเร็ว มีพนักงานให้คำปรึกษาพร้อมบริการไม่ต้องรอคิว สี่ ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากับหน้าร้าน แถมยังไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับเชื้อไวรัสอีกด้วย ห้า ส่งตรงถึงหน้างาน มีมาตรการขนส่งที่ปลอดภัย รอรับพัสดุอยู่หน้าบ้าน หรือไซต์งานได้เลย การซื้อวัสดุก่อสร้างออนไลน์ ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น รวดเร็ว ทันใช้งาน และเพียงแค่นี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ได้ด้วย เพียงป้องกันตัวเองก็สามารถช่วยสังคมได้แล้วค่ะ